เทพเซียนสี่หมื่นปีตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าคลังอาวุธ ครึ่งเดือนต่อมาหิมะหนาหนักโหมกระหน่ำตลอดคืนกว่าจะหยุดลงก็ล่วงเข้าเป็นเวลา สามสี่ โมงเช้าแล้วมหาวิทยาลัยหลังจากหิมะตกถูกปกคลุมอยู่ภายใต้บรรยากาศอันอ้างว้างหดหู่เหน็บหนาวเป็นพิเศษนี่เป็นช่วงปิดเทอมฤดูหนาวนักศึกษาส่วนใหญ่กลับไปยังบ้านเกิดเพื่อฉลองปีใหม่กับครอบครัวทิ้งไว้เพียงคนบ้าคลั่งการฝึกฝนไม่กี่คนที่ยังหลงเหลืออยู่ในมหาวิทยาลัยนี่เป็นช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดก่อนรุ่งสางแม้ว่าจะเป็นที่ผู้คลั่งไคล้การฝึกฝีมือมากแค่ไหนก็ยังคงนอนหลับสนิทอยู่ในห้องหลับลึกเพื่อพักผ่อนและฟื้นฟูร่างกายแต่ภายในห้องหลอมสร้างที่มุมหนึ่งของซากปรักหักพังกลับเต็มไปด้วยความคึกคักร้อนแรงราวกับยามบ่ายร้อนจัดที่ดวงอาทิตย์แผดเผาหมอกไอหนามม้วนตัวไปรอบๆตรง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  นอกเหนือจากเสียงว่องว่องจากการทำงานด้วยความเร็วสูงของเตาหลอมแล้วยังมีเสียงตีเหล็กดังกระหึ่มเป็นจังหวะดังออกมาจากส่วนลึกของม่านหมอกตรงข้ามกับเตาหลอมไทเออรุ่นที่หนึ่งซึ่งยืนทะมึนจังก้ามีพื้นที่เล็กๆมุมหนึ่งถูกดัดแปลงเป็นห้องหลอมเหล็กที่สร้างขึ้นตามรูปแบบโบราณ แม้ว่าจะมีขนาดเล็กแต่ก็ครบถ้วนสมบูรณ์ในทุกรายละเอียดดังที่กล่าวกันว่านกกระจอกแม้มีขนาดเล็กแต่มีอวัยวะครบถ้วนหลีเหยาเปลือยล่างท่อนบนเผยให้เห็นมัดกล้ามอันสมบูรณ์ศิลาดาวมืดเต้นเร้าดุจสายลมเปลี่ยนเป็นเงาค้อนหลายร้อยสายหวดฟาดลงบนทั้งเหล็กอย่างหนักหน่วงสะเก็ดประกายไฟสาดกระจายไปทั่วทั้งซัดเข้าใส่ร่างกายของมันไม่ขาดสายแต่หลีเหยาไม่มีทีท่าว่าจะรู้สึกตัวแม้แต่น้อยภายใต้แสงเปลวไฟเตาหลอมสีแดงเข้มหลีเหยาสมาธิจิตใจจดจ่อถึงขีดสุดทุกลมหายใจลึกและยาวเป็นอย่างยิ่งเก้าวินาทีในการหายใจเข้าเก้าวินาทีในการหายใจออกไม่ขาดไม่เกินแม้แต่เท่าเส้นผมเมื่อสูดลมหายใจเข้าร่างของมันจะขยายใหญ่ขึ้นเป็นเท่าตัวเส้นใหญ่กล้ามเนื้อแต่ละมัดโป่งพองออกมาเผยให้เห็นแม้แต่เส้นสายรายละเอียดที่เล็กที่สุดดูผิวเผินราวกับมังกรนับไม่ถ้วนผุดขึ้นจากใต้ผิวหนังผิวหนังของมันเปล่งประกายด้วยสีทองสำริดสีเงินและสีทองคำแวววาวดุจโลหะที่ถูกหล่อหลอมจนถึงจุดสมบูรณ์พร้อมนี่เป็นเครื่องบ่งบอกถึงความสมบูรณ์แบบของเคล็ดวิชาลับหล่อหลอมสังขารอันดับหนึ่งแห่งสำนักร้อยหลอมเคล็ดพันค้อนร้อยหลอมเมื่อหายใจออกร่างของมันก็กลืนคืนสู่สภาพปกติและฝูงมังกรภายใต้ผิวหนังทั้งหมดก็กลับไปนอนสงบอยู่ในส่วนลึกของเลือดเนื้อของมันอีกครั้ง เก็บซ่อนเขี้ยวเล็บและปิดบังสองปีกอย่างมิดชิดทำให้หลี่เหยาดูไม่มีอะไรแตกต่างจากนักศึกษามหาวิทยาลัยทั่วไปอ่อนแอกว่าเหล่าบุรุษนักกล้ามในภาควิชาวรยุทธ์อยู่มากนี่ก็คือความลี้ลับพิสดารของเคล็ดรวมรั้งวิญญาณหลังจากมุ่งมั่นฝึกปรือในหอหลอมสวรรค์เป็นเวลานานหลี่เหยาในที่สุดก็บรรลุเคล็ดรวมรั้งวิญญาณขั้นที่หนึ่งอย่างสมบูรณ์แบบในสภาวะปกติสามารถระงับพลังของตนไว้ที่ด่านเหลียนชีขั้นที่หนึ่งมองแวบแรกมันเป็นเพียงผู้มาใหม่ที่รากปานเพิ่งจะตื่นขึ้นเท่านั้นแต่ขอเพียงใช้เคล็ดจุดปะทุวิญญาณก็จะเปลี่ยนเป็นคนละคนทันทีหลังจากฝึกปรืออยู่ที่ใต้ทะเลหลานซิงมานานหลายเดือนหลี่เหยามีความมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งขีดความสามารถในการต้านแรงโน้มถ่วงและพลังจุดปะทะฉับพลัน เชื่อว่ามันไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่ายอดฝีมือของภาควิชาวรยุทธ์หน้าไหนทั้งสิ้นแม้ว่าจะเป็นพวกศิษย์พี่ที่ชั้นปีสูงกว่าก็ตาม ฮุบ หลีเหยาควงค้อนศิลาดาวมืดหวดฟาดด้วยความเร็วสูงสุดติดต่อกันนานกว่าสิบนาทีเม็ดเหงื่อเล็กละเอียดซึมออกมาจากทั่วร่างทำให้มันดูคล้ายสวมชุดเกราะที่เปล่งประกายระยิบระยับชั้นหนึ่งและในที่สุดสิ่งที่มันกำลังทำก็เสร็จสมบูรณ์หลี่เหยาผ่อนลมหายใจยาวมวลอากาศพวยพุ่งออกจากปากดุจลูกธนูจากนั้นขยายใหญ่ขึ้นแปลงเป็นอีแร้งกระพือปีกทะยานฟ้าแสดงภาพลักษณ์อยู่นานสิบวินาทีก่อนจะค่อยๆจางหายไป ไม่เลวเมื่อวานข้าทำได้แค่ เก้าจุดห้า วินาทีเท่านั้นวันนี้ดีดีขึ้นอีกครึ่งวินาทีแสดงว่าความสามารถในการควบคุมพลังปราณของข้าเริ่มช่ำชองชำนาญมากขึ้นเรื่อยๆเชื่อว่าอีกไม่นานข้าจะสามารถทะลวงผ่านด่านเหลียนชีขั้นที่ห้าไปยังด่านเหลียนชีขั้นที่หกก้าวเข้าสู่ระดับกลางของด่านเหลียนชียังเป็นทางการ ดวงตาดำสนิทของหลี่เหยาทอประกายเจิดจ้ามุมปากเผยรอยยิ้มเชื่อมั่นอย่างเปี่ยมล้นหลังจากฝึกฝีมืออย่างบ้าคลั่งที่ใต้ทะเลหลานซิงควบคู่ไปกับการฝึกต่อสู้ประจำวันภายใต้พายุการโจมตีอันป่าเถื่อนของติงหลิงตังฝีมือของมันทุกด้านล้วนรุดหน้าอย่างก้าวกระโดดไม่เพียงแต่เคล็ดพันค้อนร้อยหลอมเท่านั้นแม้แต่เคล็ดรวมรั้งวิญญาณและเคล็ดจุดปะทุวิญญาณก็ยังรุดหน้าตามไปด้วยมิหนำซ้ำเมื่อห้าวันก่อนระหว่างการประลองฝีมือลีเหยาสามารถฝ่าด่านท่ามกลางการต่อสู้ทะลวงผ่านไปยังด่านเหลียนชีขั้นที่ห้าภายในอึดใจเดียวทั้งยังหยิบยืมพลังจากการฝ่าด่านครั้งนี้ ฉวยโอกาสตีโต้ติงหลิงตังโดยไม่ให้ตั้งตัวครั้งหนึ่งแม้ว่ามันเพียงแค่ตัดผมนางได้เส้นเดียวแต่ถึงอย่างไรก็นับเป็นครั้งแรกที่สามารถกระทบถูกร่างของติงหลิงตังได้ในการต่อสู้ต่อให้หลังจากนั้นมันจะถูกทุบตีจนหน้าบวมเป็นหัวหมูก็ตามเดิมแต่หลีเหยายังคงปลาบปลื้มยินดีอยู่หลายวัน พยายามมากกว่านี้ตะลุยไปข้างหน้าต้องบุกผ่านอีกขั้นหนึ่งให้จงได้เพื่อไปถึงระดับกลางของดานเหลียนชีพลังปานแปรรูปรักของข้าจะได้มีเพียงเคล้าโครงที่สวยงามแต่กวงเปล่าอีกต่อไปแต่จะสามารถใช้สำหรับการต่อสู้จริงได้เสียทีถึงยามนั้นพลังการต่อสู้ของข้าจะเพิ่มสูงขึ้นไม่ต่ำกว่าสามเท่าห้าเท่า อย่างไรก็ตามจากขั้นที่หนึ่งถึงขั้นที่ห้าของด่านเหลียนชีถือเป็นระดับล่างฝ่าทะลวงได้ไม่ยากนักแต่หากต้องการทะลวงฝ่าจากระดับล่างไปยังระดับกลางนอกเหนือจากที่ต้องสั่งสมพลังให้มากพอแล้วยังต้องมีความเข้าใจอย่างกระจ่างแจ้งไม่อาจรีบร้อนได้ลี่เหยาเพิ่งจะฝ่าทะลุมาขั้นที่ห้าของดาเหลียนชีได้เพียงไม่กี่วันพลังฝึกปือของมันยังไม่มั่นคงดีแม้ว่าคิดวาดฝันเลิศรอยแต่ไม่ได้ร้อนใจที่จะเร่งฝ่าด่านในเร็ววันแต่อย่างใดลี่เหยาลุกขึ้นเดินไปเปิดเครื่องทำน้ำแข็งยื่นศีรษะเข้าไปแช่ตรงกึ่งกลางค่ายกลแช่แข็งอยู่ชั่วขณะความคิดจิตใจกลับคืนสู่ความกระจ่างแจ่มใสอย่างสมบูรณ์จากนั้นหยิบชิ้นงานที่มันเพิ่งหลอมสร้างสำเร็จขึ้นมาเพ่งพิจอย่างละเอียด สิ่งที่หมุนควงอยู่ที่ปลายนิ้วของมันกลับเป็นตะปูตัวหนึ่งตะปูสวรรค์เจ็ดชั้นอีกตัวหนึ่งซึ่งความจริงมันยังคงค้างคาใจกับการประลองวิชาหลอมสร้างเมื่อครึ่งเดือนที่แล้ววิชาหลอมสร้างสวรรค์เจ็ดชั้นเป็นเคล็ดวิชาโบราณของสำนักร้อยหลอมเมื่อสี่หมื่นปีที่แล้วอันที่จริงไม่อาจสำเร็จเสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์ได้ภายใต้การหลอมสร้างครั้งเดียวในเตาหลอมสมัยใหม่เนื่องเพราะยังต้องใช้เคล็ดค้อนวายุแปรปรวนหนึ่งร้อยแปดท่าทำการตีหลอมซ้ำๆจนกว่าโครงสร้างเจ็ดชั้นจะหลอมรวมเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวนั่นจึงจะเป็นสวรรค์เจ็ดชั้นที่แท้จริงหากเป็นตะปูสวรรค์เจ็ดชั้นที่หลอมสร้างด้วยวิธีโบราณนี้แม้ว่าจินเฉียวจะหลอมตะปูเกล็ดมังกรที่ไม่มีข้อผิดพลาดออกมาก็ไม่มีโอกาสได้ชัยแม้แต่น้อยทันทีที่ปะทะชนกันด้วยความเร็วสูงตะปูเกล็ดมังกรของจินเฉียวจะแตกระเบิดทันทีอย่างไรก็ตามหลีเหยาขยับนิ้วเบาๆคราหนึ่งตะปูสีดำสนิทอีกตัวหนึ่งพันรอยขึ้นมาอยู่ในมือของมัน นี่ยังจะเป็นสิ่งใดไปได้นอกจากตะปูเกล็ดมังกรซ่อนที่ผู้เฒ่าเหลยยงหมิงหลอมสร้างขึ้นในครั้งนั้นนี่เป็นของขวัญที่ท่านผู้เฒ่ามอบให้แก่หลีเหยาก่อนจะจากไป ติ้ง หลีเหยากรีดดัชนีดีดใส่ตะปูเกล็ดมังกรซ่อนพลันเปล่งเสียงคำรามดุจมังกรพยักออกมาคืนเสียงสะท้อนสถานอยู่กลางอากาศราวกับว่ามีมังกรดุร้ายสุดอหังการตัวหนึ่งหลับไหลอยู่ภายในตะปูดอกเล็กๆนี้จริงๆหลีเหยาหลุบตาลงรับฟังเสียงมังกรคำรามอย่างตั้งอกตั้งใจสัมผัสรับรู้โครงสร้างภายในของตะปูเกล็ดมังกรซ่อนกล่าวพึมพำเบาๆลึกล้ำพิสดารเหลือเชื่อนักฝีมือหลอมสร้างของปรมาจารย์หลอมสร้างอาวุโสนั้นน่าอัศจรรย์โดยแท้แม้ว่าข้าจะใช้วิชาหลอมสร้างสวรรค์เจ็ดชั้นที่แท้จริงก็ยังไม่อาจหลอมสร้าง เกล็ดมังกรซ่อนได้แม้แต่ครั้งเดียวแต่ท่านผู้เฒ่ากลับแทรกเข้าไปถึงสามชั้นในคราวเดียวลดน้ำหนักโดยรวมของตะปูลง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันก็เพิ่มความแข็งแกร่งเป็นเท่าตัวไม่ทราบว่าทำได้อย่างไรกัน แม้แต่ตะปูสวรรค์เจ็ดชั้นที่ข้าตั้งใจหลอมสร้างอย่างสุดความสามารถก็ยังไม่เพียงพอที่จะเทียบเคียงได้กับตะปูเกล็ดมังกรซ่อนของท่านผู้เฒ่าหลังจากปะทะกันสิบครั้งตะปูของข้าจะแตกสลายอย่างแน่นอน ลีเหยาเข้าใจอย่างซาบซึ้งว่ามันยังคงห่างไกลจากระดับของปรมาจารย์หลอมสร้างที่แท้จริงอีกมากโขไม่ช้าจากก้นบึ้งในหัวใจของมันพันมันเกิดความพลุ่งพล่านในใจอย่างรุนแรงเจตจำนงแห่งการต่อสู้รุกโชนอย่างบ้าคลั่งความทะเยอทะยานไต่ทะยานขึ้นไม่รู้จบ โลกกว้างใหญ่มากคุ้มค่าแก่การท้าทายไปจนตลอดชีวิตข้าจะไม่หลงลำพองแม้แต่น้อยนิด ทุกๆวินาทีจะต้องแข็งแกร่งขึ้นทุกๆวินาทีข้าจะต้องมีชีวิตอย่างยอดเยี่ยมและสาสมใจ เมื่อคิดได้เช่นนี้หลี่เหยาพันแย้มยิ้มอย่างเฉิดฉันสิ่งที่ท่านผู้เฒ่าเหลยยงหมิงมอบให้แก่มันไม่ได้เรียบง่ายเพียงแค่ตะปูดอกเดียวหลังจากตื่นตะลึงกับศักยภาพอันน่าอัศจรรย์ที่หลี่เหยาเปิดเผยออกมาท่านผู้เฒ่าเมื่อกลับไปก็ใช้อำนาจบารมีในมือผลักดันให้ภาควิชาหลอมสร้างวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงกับสำนักเทียนจีบรรลุข้อตกลงความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ร่วมกัน ภาควิชาหลอมสร้างแห่งวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงได้กลายเป็นฐานการศึกษานอกหลักสูตรของโรงเรียนมัธยมเทียนจีที่หนึ่งอย่างเป็นทางการทุกปีโรงเรียนมัธยมเทียนจีที่หนึ่งจะจัดกลุ่มนักเรียนชั้นนำเพื่อมาเยี่ยมชมและทัศนศึกษาในขณะเดียวกันภาควิชาหลอมสร้างแห่งวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงก็จะให้ความสนใจเป็นพิเศษกับนักเรียนของโรงเรียนมัธยมเทียนจีที่หนึ่งในระหว่างการแข่งขันท้าทายขีดจำกัดซึ่งหมายความว่าขอเพียงนักเรียนเหล่านั้นปฏิบัติตามมาตรฐานบางอย่างที่กำหนดไว้ก็มีโอกาสที่จะได้รับคะแนนพิเศษหรือโอกาสพิเศษโดยไม่ยากเย็นที่น่าขบขันที่สุดก็คือเจ้าอ้วนน้อยหลีซานหาวและกลุ่มเด็กเหลือขอตัวปัญหาของมันถึงกับหาทางประจบประแจงขอหมายเลขนกกระเรียนปานของหลีเหยากับหยวนหมานชิวไปด้วยพวกมันย่อมไม่กล้าต่อแยศาสตราจารย์หยวนหมานชิวหัวหน้าภาควิชา แต่ทุกสามวันห้าวันเป็นต้องติดต่อมาหาหลีเหยาด้วยความเคารพเทิดทูนคำก็ศิษย์พี่ใหญ่สองคำก็ศิษย์พี่ใหญ่เรียกหาสนทนาอย่างสนิทสนมคุ้นเคยยิ่ง คะแนนพิเศษมีความสำคัญสูงแม้แต่ภาควิชาหลอมสร้างซึ่งเป็นภาควิชาสามชั้นสามของวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นแต่หยวนหมานชิวยังคงให้คำมั่นอย่างจริงใจ แน่นอนว่าสำนักเทียนจีย่อมไม่รับผลประโยชน์นี้ไปเปล่าๆท่านผู้เฒ่าเหลยยงหมิงเพียงโบกมือวูบเดียวสำนักเทียนจีก็เสนอเงินทุนแปดล้านออกมาทันทีมีหนำซ้ำท่านผู้เฒ่ายังควักเงินส่วนตัวสมทบให้อีกสองล้านส่งเงินสิบล้านนี้มายังวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงระบุชัดเจนว่าเป็นเงินสนับสนุนให้แก่ภาควิชาหลอมสร้างทั้งยังกล่าวว่านี่เป็นเพียงขั้นตอนแรกเท่านั้นในอนาคตหากความร่วมมือระหว่างทั้งสองฝ่ายเป็นไปด้วยดีสำนักเทียนจียังสามารถพิจารณาจัดตั้งกองทุนพิเศษสำหรับมอบเงินสนับสนุนให้แก่ภาควิชาหลอมสร้างเป็นประจำทุกปี ฝ่ายบริหารของวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงทั้งหมดได้แต่ตกตะลึงพึงเพลิดแล้วเงินทุนสนับสนุนสิบล้านเหรียญบอกว่าน้อยไม่น้อยแต่บอกว่ามากก็ไม่มากสำนักผู้สนับสนุนดั้งเดิมหลายแห่งของวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงอย่างเช่นสำนักหมัดปีศาจพันธมิตรร้อยดาบสังหารและสำนักอื่นๆอีกหลายสำนักล้วนมอบเงินสนับสนุนจำนวนหลายร้อยล้านเหรียญเป็นประจำทุกปี อย่างไรก็ตามสำนักเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสำนักต่อสู้ในดินแดนทุ่งร้างใหญ่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับภาควิชาวรยุทธ์วิทยาลัยการสงครามต้าห่วงตั้งแต่แรกภาควิชาวรยุทธ์เทียบเท่ากับศูนย์สำรองกำลังและฐานการฝึกอบรมเยาวชนของพวกมันดังนั้นพวกมันมอบเงินสนับสนุนให้แก่วิทยาลัยการสงครามต้าห่วงถือเป็นเรื่องธรรมดาแต่สำนักเทียนจีนั้นแตกต่างกันพวกมันเป็นสำนักที่มุ่งเน้นไปในทางหลอมสร้างแทบไม่เคยมีความร่วมมือกับวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงมาก่อนเท่ากับว่าครั้งนี้ภาควิชาหลอมสร้างได้เปิดเส้นทางสายใหม่อย่างสมบูรณ์เงินลงทุนนั้นเป็นเพียงเรื่องรองที่สำคัญคือวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงจะสามารถแผ่ขยายอิทธิพลไปยังภูมิภาคอันเป็นที่ตั้งของสำนักเทียนจี ควรทราบว่าสำนักเทียนจีเป็นค่ายสำนักที่กำลังเจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงไม่น้อยในภาคกลางของสหพันธ์หากทั้งสองฝ่ายสามารถบรรลุข้อตกลงร่วมมืออย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นผลประโยชน์ที่วิทยาลัยการสงครามต้าห่วงจะได้รับนั้นอย่างมากกว่าเงินสนับสนุนสิบล้านไปไกลโขดังนั้นเรื่องนี้นำมาซึ่งผลประโยชน์ที่ไม่คาดคิดสำหรับหลี่เหยาอีกครั้งมันได้รับทุนการศึกษาพิเศษที่เรียกว่าดาวแห่งทุ่งร้างใหญ่นี่เป็นทุนการศึกษาระดับสูงสุดของวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงเงื่อนไขในการรับทุนการศึกษานี้มีข้อกำหนดสูงมากนักศึกษาไม่เพียงแต่ต้องมีผลการเรียนดีเยี่ยมยังต้องสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่ให้แก่สถาบันอีกด้วยทั้งสองข้อนี้ล้วนขาดไม่ได้ หลี่เหยาเมื่อสามารถอาศัยกำลังของตนเพียงคนเดียวทำการดัดแปลงเตาหลอมไทเออรุ่นที่หนึ่ง ให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์ เช่นนั้นผลการเรียนของมันก็ไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึงแล้ว คราครั้งนี้ยังสามารถดึงเงินสนับสนุน สิบ ล้านเหรียญจากสำนักนอกเขตอิทธิพล ถือได้ว่าเป็นผลงานอันยิ่งใหญ่อย่างเต็มภาคภูมิ การมอบทุนดาวแห่งทุ่งร้างใหญ่ให้แก่มันย่อมไม่มีผู้ใดคัดค้าน เรื่องจำนวนเงินอาจไม่มากนัก แต่ที่สำคัญคือสิ่งที่มาพร้อมกับทุนการศึกษานี้ คือรางวัลคะแนนหน่วยกิต สามพัน คะแนน เมื่อเป็นเช่นนี้ คะแนนหน่วยกิตสะสมของหลี่เหยาก็สามารถยืนหยัดอยู่เหนือ หนึ่งหมื่น คะแนนได้อย่างง่ายดาย เรื่องนี้ทำให้มันหมดภาระขั้นแรกในทันที สามารถอุทิศตนให้กับการหลอมสร้างอย่างบาครั้ง ตลอดช่วงวันหยุดปิดเทอมฤดูหนาว มันมีชีวิตปกติธรรมดายิ่ง ทุกเช้ามันจะไปที่บ้านของติงหลิงตัง ฝึกฝนใต้ทะเลหลานซิงเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง จากนั้นเป็นคู่ซ้อมระดับความเข้มข้นต่ำให้แก่ติงหลิงตังครึ่งชั่วโมง ตามด้วยเป็นคู่ซ้อมฝึกต่อสู้จริงที่ระดับความเข้มข้นสูงอีกห้านาที จากนั้นมันจะใช้ห้องสุดยอดสมาธิเพื่อเข้าสู่หอหลอมสวรรค์ทำการคำนวณโครงสร้างและประสิทธิภาพของอาวุธวิเศษชนิดต่างๆ สมัยโบราณ สมัยใหม่ อาวุธพลเรือน อาวุธทหาร อาวุธระยะประชิด อาวุธระยะไกล แผนผังโครงสร้างของอาวุธวิเศษทุกชนิด เท่าที่จะหาได้ล้วนถูกมันเคี้ยวกลืนจนหมดสิ้น หลังจากออกจากหอหลอมสวรรค์ มันจะกลับไปส่วนลึกของทะเลหลานสิง เพื่อฝึกฝนต่อเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง จากนั้นเป็นกระสอบทรายให้แก่ติงหลิงต่างครึ่งชั่วโมง หรือหนึ่งชั่วโมงอีกครั้ง หลังจากรับประทานอาหารเย็นแล้ว มันจึงจะเริ่มทำการหลอมสร้างอย่างแท้จริง ชิ้นส่วนของอาวุธวิเศษชิ้นแล้วชิ้นเล่า ถูกหลอมออกมาจากเตาหลอม หลังจากผ่านการตีหลอมด้วยวิธีโบราณ พวกมันก็ยิ่งแข็งแกร่งทนทานขึ้น และละเอียดแม่นยำยิ่งกว่าชิ้นส่วนที่ผลิตด้วยศาสตร์วิชาสมัยใหม่ทั้งหมด และแล้วอาวุธวิเศษสีสันสดใสเป็นประกายวาววับ ซึ่งสามารถตัดเหล็กกล้าราวกับตัดดินเหลว ก็ค่อยๆทยอยปรากฏขึ้นในตัวตึกสีเทาเล็กๆ ถัดจากห้องหลอมสร้างทีละชิ้นสองชิ้น เมื่อภาคการศึกษาใหม่ใกล้เข้ามา ตัวตึกสีเทาเล็กๆนั้นก็กลายเป็นคลังอาวุธอันน่าสะพรึงกลัว